โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กับช่อง SEVN นะครับ วันนี้ ผมจะมาแจกเกมGTA San Andreas แบบ mod รถแต่งนะครับผม รถแต่ง 9 คันนะครับผม เป็นภาคที่ผมจะ ลงให้ทุกคนดูและเล่นให้ดูนะครับผม ว่ารถแต่งมีอะไรบ้างกี่คันนะครับผม รถแต่งก็ไม่เยอะครับแค่จำไว้นะรถแต่งก็ไม่ได้เยอะแค่9คันเอง นี่ครับผม แล้วคือ รถแต่งเนี่ยมาพร้อมสูตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนตอนท้ายคลิปนะผม ครับผม โอ้ย นะครับผม ครับรถแต่งครับผม ผมขอนับก่อนนะ มี หนึ่งปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วก็ เจ็ด แปดโอ้อีแดน แดนนะ <laughs> รถ แปดแล้วนะ นี่ครับ9เป็นรถเคอรี่มั้งนะครับผม เพราะว่าเสียงลงนะผมเพราะว่าเสียงรถท่อมันดังไงแต่รถคันนี้ท่อจะไม่ดังเท่าไหร่ครับแต่จะไม่สู้รถอีแดนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะรถแดนนะผม รถแดนท่อดังเท่าไหร่มาดูกัน ก็ผมก็จะเด้งบางครั้งนะมอสตัวนี้ครับผม โอ้ท่อโคตรดังครับใครเล่นเกมเนี้ยแล้วใช้รถอีแดนนะผมบอกเลยว่าให้ลดเสียงลงนะแนะนำนะครับลดเสียงลดโอ้ พูดผิดครับผมขออภัยครับให้ลดเสียงลงนะผมนะ ลดเสียงลงนะเพื่อ ลด เกี่ยวกับหูแตกนะผมเพราะว่ารถคันนี้ท่อมันดังจริงครับผม บางคนบอกเอ้ยมันสะใจดีเหรอสองรถดังนะกูชอบแบบนี้นะครับผมอย่างนี้ก็มีนะ พอลดเสียงลงเพราะท่อมันดังไง แป๊บนึงนะผมขอตั้งค่าก่อนนะครับ เกม ล็อกออน รถเนี่ยมันจะแรงไม่สู้รถคันแรกครับผมรถคันแรกจะเร็วกว่านะผมดูอีแดนนะ อีแดนจะเร็วแค่130กว่าเนี่ยครับ ผมว่าแค่100กว่ามันก็เร็วแล้วนะ อันนี้ยังเร็วเข้าไปอีกโอ้ยตำรวจมาก็ ซิ่งทานีตำรวจเนี่ยครับไม่ได้โง่นะ โอ้โหแรงอยู่ดูโอ้แค่นี้มันก็เร็วอะนะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมแค่นี้มันก็เร็วอะนะครับผม อย่างนี้ไม่ได้อีกโอ้เดี๋ยวมันต้องขึ้นเขาผม หนีตำรวจไม่ได้ยกล้อขึ้นเขาไป โอเคหนีได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะขอ มันขึ้นเขายังไงวะ ขึ้นละ ครับท่อดังจริงนะครับผม ถ้าผมเปิดเสียงดังดูนะผมเปิดเสียงดังนะครับผมนะ ถ้าเกิดอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงดังแล้วนะ โอ้ ดูครับ เบาเสียงลงก่อน ท่อมันดังจริงนะครับผมโอเค ไม่ต้อง ยังไงอะ นี่โอ้ย รถคันนี้สามารถขึ้นเขาได้ไหมลองดูครับเดี๋ยวขอถอยก่อนภาพก็จะบั๊กๆหน่อยนะครับเนี่ยมันจะไม่ชัดบ้างครับ ก็เพราะเกมมันเก่าแล้วนะ มาผมหนึ่งสอง หมอบครับผมต้องหมอบเท่านั้นนะรถถึงจะแรงครับผม กันทันไหมได้ไหมเอ้ยได้เฉยว่ะ ขอดูลักษณะกันนะ กล้องอยู่ไหนวะ โอเคกล้องถ่ายรูป รู้สึกว่าโอ้โหเบาะเป็นเหล็ก ยางสีนี้โอ้โหไนตัส โอ้โหติดไนตัสซะด้วยโอ้โห ดูเท่ว่ะเท่ว่ะ ดูท่อเดี๋ยว ชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะผมอีแดนอะ หายไปเลย โอเค เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพูดมากครับผมเดี๋ยวเราไปดู วิธีการสอนโหลดกันเลยนะครับผมไปเลย โอเคผมเราวิธีการสอนโหลดกันเลยครับผมขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Play Store ก่อนนะครับผมแอป ให้เราไปที่ลิงก์ก่อนนะครับผม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเข้าลิงก์ก่อนนะครับผม โอเคก็มาอยู่ลิงก์ผมแล้วนะครับผม คือปกติอ่ะมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดใช่ไหมดาวน์โหลดเป็นสีขาวนะผมให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยครับถ้าเกิดดาวน์โหลดปุ๊บมันจะเขียนว่าบันทึกหรือว่าปกติเนี่ยมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยให้เรากดนะครับผมใครเคยเขียนว่า มันขึ้นว่าบันทึกก็กดไปนะครับผม เนี่ย ปกติมันจะบอกว่าตกลงตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวครับลาผม เนี่ยผมปกติมันจะเขียนว่า ตกลงอยู่ ตรงนี้นะครับผมแต่ว่า แป๊บนึงนะ โอเคปกติมันจะเขียนว่าตกลงตรงนี้นะผมแต่ว่า มันพอผมมันโหลดไปแล้วไงมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ครับผมโอเค ถ้านั้นเราก็ถ้าใครโหลดแล้วปุ๊บแค่รอไม่กี่วิแค่รอ1 นาทีหรือกี่วิก็ได้ผม มันก็จะโหลดให้นะ ต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับผมต่อไปเป็นไฟล์ตัวนี้นะให้โหลดมา2ไฟล์แล้วผมอยู่ลิงก์ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าอะไรคืออะไรนะผมแล้วผมจะสอนวิธีลงด้วยนะครับผมเนี่ย อันแรกถ้ามันเขียนว่าดาวน์โหลดอย่างเงี้ยก็ให้กดไปเลยนะครับผมเนี่ย กดไปปุ๊บมันจะดาวน์โหลดให้นะครับผม ถ้าเกิดดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะ เดี๋ยวมันนะเดี๋ยวผมโหลดก่อนเนี่ยแล้วมาโหลดให้ดูนะครับผม ของผมคงดาวน์โหลดไม่เสร็จแล้วครับผม โอเคครับผมแล้วก็จากนั้นถ้าเกิดมันโหลดเสร็จแล้วนะมันก็จะตรงกลางมันจะเขียนอะไรสักอย่างสีแดงๆครับผมนะจำไม่ได้ครับรู้แต่ว่าให้กดไปเลยนะผม กดแล้วปุ๊บมันก็จะโหลดรอไม่กี่วินาทีเองครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเข้าไป Play Store ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งทำอะไรกับตัวเกมนะ Play Store ใช่ไหมนะครับผม ให้พิมพ์ว่า Z A ครับผม ก็อ่านไม่ไปเลย กดไปเลยครับผมปึ๊บ เนี่ยแล้วก็ให้ไปกดดาวน์โหลดมาก่อนนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วก็เปิดนะครับผม เลยลงมา หาคำว่า ดาวน์โหลดนะผม ปึ๊บ เลื่อนลงไปหาไฟล์ตัวเกมผม เนี่ยของผมเนี่ย2ไฟล์ตัวนี้นะครับผม โอเควิธีติดตั้งคือ แนะนำให้ผมให้ติดตั้งตัวเกมก่อนนะติดตั้งนะ โอเค ติดตั้งไปเลยนะครับผม ติดตั้งเราก็รอเท่านั้นเองนะครับผม กดติดตั้งแล้วให้กด เสร็จไปก่อนนะผมจากนั้นก็ให้ ต่อจากนั้นมาที่ไฟล์ตัวนี้นะผมไม่ใช่ เนี่ยไอเนี่ย เกมมือถือมดรถแต่ง9 คันเนี่ยแหละครับผม ให้กดไปที่นึงปุ๊บ เรามากดอันที่2เนี่ยนะผม ปุ๊บไป แล้วก็แค่รอครับให้มันเต็มแค่นั้นเอง เกมนี้ใช้พื้นที่ประมาณ2 กิกหรือ1 กิกนี่แหละครับผมก็จำพื้นที่ไม่ได้ละเพราะว่าผมจำพื้นที่ไม่ได้จริงๆครับผมเพราะว่าเกมมันเก่ามากแล้วไง แต่ผมว่าปัจจุบันก็ยังมีคนลงมอดนู่นนี่นั่นอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ ถ้าใครอยากซื้อตัวเต็มก็ อยู่ใน Play Store ผมถามว่าอันนี้ตัวเต็มไหมแน่นอนครับอันนี้คือตัวเต็มครับผมแต่ว่าเป็นมอดนะสามารถเสกรถได้ครับผม แต่ว่าไอตัวเต็มที่ผมแนะนำ Play Store อ่ะ มันจะแบบทำอะไรไม่ได้ครับใช้สูตรก็ไม่ได้เสกรถไม่ได้ปรับเวลาไม่ได้ เป็นอมตะไม่ได้ปืนก็เสกไม่ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอ ตัดคลิปไปตอนเสร็จนะผม มาถึงประมาณนี้แล้วนะผม เสร็จแล้วผมให้เราเลื่อนขึ้นนะผม เลื่อนขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นตัวนี้ครับผม คอม The Rockstar เกม GTA San นะผม ให้เรากดตัวไฟล์ค้างไว้นะผม ถ้าใครพื้นที่เยอะๆหน่อยให้กด Copy ก็ได้ผมแต่ผมแนะนำนะให้ทุกคนกดรูปกรรไกรตัวนี้ครับผมเลย กดปุ๊บ ให้กด3จุดตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะกดตรงดาวน์โหลดก็ได้ผมแต่ผมจะให้กดตรง2จุดนี้นะผมกดไปปุ๊บ เลื่อนขึ้นมาหาคำว่า เนี่ยผม Android เอา Android เข้าไปที่เนี่ยครับผม Data แล้วกดวางไปเลยครับ หรือจะกดวางตรงนี้ก็ได้นะครับผม เนี่ยตรงเนี้ยกดวางตรงนี้ก็ได้นะครับผม ผมจะขอวางนะปุ๊บ แล้วเราก็หลอกครับผมผมขอตัดคลิปไปนะฮะ โอเคครับผมเสร็จแล้วเราก็เข้าเกมเลยครับ เข้าเลยนะครับผม เวอร์ชันนี้ครับจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดผมแนะนำสำหรับมือถือเวอร์ชันใหม่นะครับที่ใครเด้งเดี๋ยวผมจะมาสอนแก้นะ ถ้าใครมันเด้งก็บอกผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีแก้ให้นะ ให้มากดตรงนี้ครับผมเนี่ย ออฟไลน์นะผม ปึ๊บ สิ่งที่ควรระวังนะครับคือ เมื่อเรากด ตรงนี้นะครับผม เรากดไปปุ๊บมันไม่มีอะไรใช่ไหม เราอย่ามากดตรงนี้เด็ดขาดนะผมแนะนำว่าอย่ากดเด็ดขาด กดเมื่อไหร่เกมจะเด้งครับผม แนะนำว่าให้เลื่อนมานะผมอย่างนี้ เนี่ยให้มากดไอ้ตรงกลางนี่แหละครับผม นะ เอากดผิดแป๊บนึง โอเคครับจำไว้นะครับว่าอย่ามากดตรงนี้ให้กดตรงนี้เอ้ยพูดขออภัยครับผมให้กดตรงนี้นะ อย่ากดอันแรก อย่ากด อย่ากดอันแรกตัวนี้เด็ดขาดครับผม เกมเด้งแน่นอนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผม เราก็มากดตรงนี้เลยนะครับผม กดปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะไม่ต้องงงครับผม กดตรงนี้ครับผม BMX ครับผม กดไปปุ๊บ ขออนุญาตให้เสียงเกมขึ้นด้วยนะครับผม โอเคครับ มาดูว่ามันจะเล่นได้จริงไหมครับ นี่ครับ ก็เล่นได้จริงครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวเกมก็มีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ผมจะสอนอย่างเดียวครับผม คือปรับเวลา อันล่างสุดนะครับเนี่ย SET TIME นะครับผม อันนี้เวลาตี 1ครับผม เนี่ย ผมจะปรับเป็นกลางวัน 8 โมงเช้าเนี่ย ผมก็ขอจบคลิปนี้กันนะครับผมนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ